สวัสดีค่ะอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์เป็นจั่งใดอาจารย์หลังไทยออกอาจารย์
บ่ไหวแล้วครับ ไปทางเขา
<laughs> อิหยังไปทางเขาจั่งใดคือบ่ให้มาทางเฮาซั่น
มันออกเก่าๆมาออกเนาะเรื่องไหนผม
ไผสิอยากซื้อแม่นบ่
ข้างล่างจับไปแล้วตามครับ
ไผสิอยากซื้อแม่นบ่เดี๋ยวนี้มันออกจักงวดแล้วเหรอ63นี่สองงวดแล้วบ่
ครับ
บัดนี้สิออกอีกรอบหนึ่งเด้อมันสิออกสามเที่ย
ครับ
อันนี้ก็เลยว่าบ่ได้นั่นกันเนาะอาจารย์เนาะรัฐบาลไทยผ่านไปบัดนี้ก็สิเอาเพื่อนบ้านเนาะค่ะเพื่อนบ้านงวดที่แล้วของอาจารย์5กับ6เนาะค่ะมาที่6เลขออกโอ้หลักห้าของอาจารย์นี่ไปอยู่วิ่งรูดแถวอุบลเนาะมา 5เลข5ไหมนี่แล้วก็อาจารย์ให้5กับ6
ครับ
6มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบล่างเนาะค่ะ6 ของอาจารย์
ครับเจ็ดก็มาอีกว่างั้น
7
แต่มารักหน่วย
เดี๋ยว
แม่นแล้วแม่นแล้ว
7ก็ออก6647เนาะค่ะ74ค่ะอาจารย์อาจารย์ให้74ออกเป็นตัวกลับเนาะอาจารย์เนาะเป็นตัวกลับ
ครับ แม่นมาทั้งสามตัว
อาจารย์ให้456สนอก
567 ที่56ว่ะ
จ้า
โอ้ที่56ผมเล่นที่56
จ้ะอันนี้ก็ผู้ใดมีโชคมีลาภก็อาจารย์อยากให้นำรางวัลน้ำใจอาจารย์กันตามนี้เนาะค่ะ
ที่มันก็มาคือเก่าจ้ะแม่นบ่
4แม่นมา4อาจารย์แม่นอยู่
มาทั้งสามตัวเลยเนาะ
เออนี่ไง4ก็มาตัวนี้ลืมตัวนี้ไหม4ก็มาลืมเขียนไหนโอ้ย4ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศก็มาเนาะค่ะ
มาทั้งสามตัวเลย456
แม่นแม่นแม่นเนี่ยมันเบิ้ลเนาะอาจารย์เนาะเบิ้ลเนาะอุบลเบิ้ลแล้วก็ท้ายเบิ้ลเลขวิ่ง
ครับ 445566เลยไปเลยล่ะครับเบิ้ล
<laughs> เอา
เรื่องเลขวิ่งเบิ้ลเนาะ
แม่นค่ะอาจารย์บัดนี้เฮาสิไปงวดที่แล้วอันนี้คืองวดที่ผ่านมาแล้วค่ะอาจารย์เข้าที่เป็นตัวกลับออก47บนอาจารย์ให้74ก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะก็กลับนำเด้อซื้อเลขก็ได้เนาะสายวิ่งสายรูดบ่พลาดเด้อแล้วก็ย้อนหลังไปอีกงวดที่ก่อนเนาะไอ้ลาวอุบลไหมไปเข้าจังหวัดอุบล36ค่ะนี่36ตรงๆเลยคันไปทางพุ่นคือตรงเด้จังหวัดอุบล
ครับ
เลขวิ่งกับเขาทั้ง5 ทั้ง 6เนาะค่ะอาจารย์เนาะ68
ไปเขา 66 อีก
45 36
66ยังไม่ดอก
ออก36 68 45
ครับครับ
อันนี้ก็คือเบิ่งทิศทางเนาะค่ะให้ดูทิศทาง ตัวเลขที่มาที่ไปว่าของอาจารย์หนุ่มเมืองยศเนี่ยมาแบบใดจังใดเนาะที่เอาให้เบิ่งนี่ค่ะ จะได้ซื้อถูกเนาะค่ะจะได้ทำถูก ผู้ใดมี
26งวด รุดเลขวิ่งงวดหนึ่ง กันได้น้อยโจ
แม่นอยู่ มันก็เข้า
ว่าได้ 27
มันเข้ามาทุกงวดนั่นล่ะเลขวิ่งแต่ว่ามันมีหลุดมือเดียวเท่านั้นล่ะมือมันเมื่อย
ครับ 26งวดรุดงวด24งวด25เดินต่อ26เดินต่อ27หมื่น
จ้ะ วันนี้งวดที่27ค่ะ
งาน
27เพิ่นพักแหน่เพิ่นก็เมื่อยนะ
ครับ
แล่นหลายก็เมื่อยคือว่าอาจารย์
ครับ
หนุ่มเมืองยศนะคะ คนยโสธรนะคะ บอกจังหวัดพร้อม ถ้าผู้ใดแวะไปหาอาจารย์ บ้านหยังบ่รู้ แต่ว่าถามเอา <laughs> ยินดีต้อนรับนะอาจารย์ ช่วงนี้ก็มีการมีงานเฮ็ดอาจารย์บ่ค่อยอยู่บ้านคือว่านั่นล่ะ เฮ็ดงานนั่นงานหลวงเนาะค่ะ นี่ เอ้าอาจารย์บัดนี้อ๋อเดี๋ยวเขียนวันที่ก่อนนะคะลาวพัฒนา วันที่2 เมษายน ปีใหม่ไทยก็12 13 13มาแล้วเนาะอาจารย์บัดนี้เนาะ เอาอาจารย์ไปรถบ่เสียเวลาจัดเลยค่ะอาจารย์วิ่งรูดค่ะอาจารย์
วิ่งรูด3กับ4ครับงวดนี้
วิ่งรูดบนล่างเนาะค่ะ
ครับ
อาจารย์บ่สบายแม่นบ่ค่ะอาจารย์ เสียงคือเปลี่ยนๆอยู่
ครับ
เป็นไข้ต้อนรับสงกรานต์อย่าเป็นไข้เป็นหนาวเด้
มันหนาวอากาศมันหนาว
เอ้าหนาวบ่อาจารย์อยู่บ้าน
ครับ
วิ่งรูดหยังก่อนค่ะอาจารย์
3กับ4ครับ
3 กับ 4จ้า จับคู่ค่ะอาจารย์
92
92บ่ค่ะ
ครับ
ตัวแรก92ค่ะ
93
93ค่ะ
94
94ค่ะ
02
02ค่ะ
03
03ค่ะ
04
04ค่ะ
12
12ค่ะ
13
13ค่ะ
14
14ค่ะ
ครับ
ยังอีกบัดนี้
มีสามตัวครับ
มี3ตัวค่ะมาเลยค่ะ
503
503ค่ะ
403
403ค่ะ
เฉพาะล่างนะครับมี85กับ74ครับ
ล่างอย่างเดียว
บ่ต้อง ครับถ้ามาบ่ต้องกลับตัวนี้ซื้อล่างอย่างเดียว
85
74ครับ
74แล้วค่ะล่างอย่างเดียว
ครับ
เหมือนความฝันบ่จัน
บ่ครับมีสูตรอีกสูตรหนึ่งอยู่สูตรนี้มันสูตรล่างอย่างเดียวแล้วก็บ่กลับถ้ากลับคือว่าผิดถ้ามันเดินนะ
อ๋อ บ่ คือ พอดีตรงกับความฝัน
ซื้อเฉพาะล่าง
<laughs> ปู่อรุณพอดีเราก็เอาเลขความฝันอย่างเดียวปู่อรุณ <laughs> เพิ่นให้85 <laughs> มีคนเอาปลามาให้เพิ่น5ตัวว่าซั่นจัน <laughs> ของเราฝันอย่างเดียวเด้ <laughs> แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ ชอบก็ตามเนาะค่ะแต่ว่า85ก็น่าสนใจอยู่3กับ4เน้นตัวใดค่ะอาจารย์มื้อนี้
เน้น3ครับ
เน้นที่3เนาะค่ะ
ครับ
อ่ะจับคู่เน้นตัวใดค่ะ
03ครับตัวแรก
03จ้า
ครับ ตัวที่สอง14ครับ
อย่างอีก ตัวที่2 14ค่ะ
ครับ ตัวที่สามนี่13ครับ
ตัวที่3 13ค่ะ
ตัวที่สี่นั่น04ครับ
ตัวที่4 04ค่ะ
ครับ
03นี่เน้นอันดับ1
แม่นครับ
เน้นอันดับ2คือ13เน้นอันดับ3 คือฮะ
14ครับ 14ครับ
อ๋อ
14อันดับสอง
2 14อันดับ2
ครับ
แล้วก็ 13
13 อันดับ3
04คืออันดับ4เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
3ตัวนี่เน้นตัวใดคะอาจารย์
ใส่ไปเลยครับ403เอาเงินรัฐบาลไทยขึ้นเลย
403ขอรัฐบาลไทยคืน
ครับ
เอ้ยขอคืน ขอทุนคืนจากรัฐบาลไทย ล่าง8574นี่จังใดอาจารย์
ใส่เลยครับ85
โอ้คือเน้นตัวมักโจพารวยแท้นี่85ชอบอยู่85เนาะค่ะ
ข้างล่าง
นี่ค่ะ ขยายเต็มหน้าจอ พอดีล่ะ เว้าไปเว้ามา
แต่อยู่ในสามตัวนี่403นี่ นะครับ
ฮะ403
แม่นครับ
จ้ะ อ่ะขออนุญาตฮะ
บัดเที่ย 3กับ4กอดข้อกันมานะ เลขน้องอ้าย
อ๋อ พี่น้องพี่น้องอย่าลืม3กับ4เด้อ FC หามานำกันเนาะ
ครับ
ลาวก็มาดีดีเด้จัน34 43นี่แหม
มันอยากมาเลขน้องอ้ายเลขพี่น้องนะดีเลยครับ
อ๋อ ส้นที่3กับ4บ่สูตรของจัน
แม่นครับ
จ้ะ ลาวพัฒนา 2 เมษายน 2568 นะคะ วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 อาจารย์เน้นในที่ 3 นะคะ จับคู่ 92 93 94 02 03 04 12 13 14 แล้วก็ 3 ตัว 503 403 ล่าง 8574 นะคะ มาเน้นวันนี้ อาจารย์เน้นอันดับ 1 ก็คือ 03 นะคะ เน้นอันดับ 2 คือ 14 เน้นอันดับ 3 คือ 13 เน้นอันดับ 4 ก็คือ 004 เนาะค่ะ มีแรงมีเบาด้วยเน้นกันเลย แล้วก็ 3 ตัวมี 403 เน้นไทยเนาะค่ะ เน้นล่างอย่างเดียว 85 กับ 74 ตรงตรงบ่ต้องกลับแม่นบ่อาจารย์
แม่นครับ
เอาขอรัฐบาลไทยขึ้นเด้อเดี๋ยวขอทุนขึ้น 403 จับ 3 ตัว 3 ตัวเคยแตกแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อันนี้ก็รัฐบาลไทยแคบไปเบิ่งค่ะ
แต่บ่มาจับคู่กับรูดนะครับรูดนี่แหละ2 3 4หลักหน่วยนี่แหละ
ถ้ารูดให้รูด 2 3 4 บอกอาจารย์
แม่น
เดี๋ยวเขียนก่อน
X 2 X 3 X 4
อ๋อ x จังสี่บ่ x 2
ครับ
x 3 x 4 นะคะ x นี่คือว่าให้หามาใส่
แม่น
คอยได้แล้วโจได้แล้วดิสิเอาตัวใดใส่
ครับ
ได้แล้วได้แล้ว <laughs> โจพารวย เดี๋ยวสิว่าไปแล้วก็ละหาละสิบน้ำเพิ่นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ถ้าน้ำพริกปลาทูด้วยกันน้ำใจด้วยกันอะใครมีน้ำใจแล้วก็โอ้ยหามึงได้เขียนใส่อาจารย์มึงน้ำใจนะคะผู้ใดได้โชคได้ลาภนำอาจารย์ก็อย่าลืมน้ำใจให้อาจารย์นำแน่เด้อ FC ขอความกรุณานะคะซอยค่าสมมุติประกาศอาจารย์นำแน่ตัวสิมานั่งเฮ็ดสูตรได้เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยงานเด็กกูขึ้นครับต้องมือที่หนึ่งเนาะ
จ้ะเอาคันบ่รู้ว่าตัวท้ายเป็นหยังโทรมาถามเด้อตัวท้าย384เนาะค่ะเขียนน้อยไปเฉลิมชัย
8384
8384คันมันน้อยไปก็บ่เป็นหยังดอก FC โทรมาถามแอดก็ได้ บอกบ่แม่นบอกเลขดิ8384 <laughs> ตามนี้เนาะน้ำใจ
ครับ
เอาอาจารย์อวยพร FC นะคะอาจารย์12 นาทีแล้วล่ะอำลาพาจากลงเวที
ต้องครับ FC ผมนะครับมื้อนี้จงโชคดีกับแนวทางลาวพัฒนานะครับมื้อนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่สบายนะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้าโอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ ก็เลขวิ่งย้ำที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยบนเด้อ เอฟซี ไผมีหลัก 10 ก็เอามาใส่เนาะ ใส่ด้วยกัน ประหยัดต้นทุนเนาะค่ะ เล่นแบบฉลาดเด้อ อย่าเล่นแบบโง่ๆ เนาะค่ะ เล่นแบบฉลาด เอฟซีเอ้ย เงินทองหายากเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการ สื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริม ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่อง โจ พารวยนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ใครกดติดตามให้เนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์ ขอให้มีโชคมีลาภ ถืกสามตัว สองตัว ถูกทุกๆ รางวัลที่ซื้อเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ